สวัสดีครับ เอฟซี ญาท่านพาเลาะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่วัดลานถ้ำพระครับ ลานถ้ำ น้ำตกลานถ้ำพระครับ ตำบลโคกสารครับพี่น้อง มาสังฆทานครับ ยามมื้อเช้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นได้มาสังฆทานครับ ญาติโยมเพิ่นมาเฮ็ดสังฆทานมื้อนี้ตอนเช้าครับ นี่มากับพ่อใหญ่ทาขาเลาะตัวนี้ กับญาท่านพาเลาะไป พาญาติ พาเอฟซีไปเบิ่งน้ำตกแน่พ่อใหญ่ทา
ไปไปไป พู้นแหละ น้ำก็บ่มีดอก น้ำก็ดี
น้ำขาดบ่
น้ำขาด น้ำแห้งแล้ว พอจะรอดจะรอดนี่ โอ้ย อันใด มาบ่
ไปย่างลงไป
มันมีหมาเป็นลูกอ่อนอยู่บ่ ไปไส
พู้นแหละ ย่างเลาะลงไปโค้งไปลุ่ม ต้นจานใหญ่แหละ ใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่ไว้เลยต้นจานเลย
อยู่ในวัดบ่จักใหญ่ มันงำ
คือว่า 2-3 ปีเท่านั้นต้นจานนี่มันใหญ่ไว้ขนาด
มันได้ดินเด้ เอาดินมาใส่นำมื้อนี้เนาะ
อันนี้ได้
เออ
เห็นบ่
เด็กก็มันอุ้มน้ำอีก ฮากมันนั่นต้นจานมันเป็นอันนี้
นี่ว่าแล้วยังว่าใหญ่ไว้ต้นจานนี่
บักเดื่อมันก็ยังใหญ่เนาะ
บักเดื่อป่องได้ซุมนี้เนาะ มันแท้บักเดื่อนี่ดอก
เฮ็ดแล้วมันก็ใหญ่เนาะบักเดื่อน่ะ
หาบักเดื่อน่ะมาใส่น่ะ
บักเดื่อให้เรือกินหมากนะ
เออ
เออ บักเดื่อกินหมาก
อันนี้เอาบักเดื่อป่องมาใส่แต่มันอันนั้น
แม่น มันกินบ่ได้เนาะ นี่ก็ฮ่มดีแท้เด้อนี่
แต่ว่าเอาไว้ฮ่มมันนี่
นี่ หมวกเขียวนี่
ใหญ่เลย
ไปทหารคุบกกอันนี้แหละนี่ หายจ้าคน
เอาไปยังไปปลูก
เออ โอ้ ก็จะเอาจกงอนจกดึกใส่
ต้นบักเดื่อป่องครับ เดื่อป่า
บ้าบ่อยู่ ต้องร้อยดีๆ พามาหาคุบกกใหม่ อยู่ลงปูน
เอาผ้าไปเนี่ยนะ หาหน่อไม้ตอก ไม้ตอก ไม้ตอก
แต่แล้วมันแม่น คุณไม้ตอกหลายเด้อ คุณ เออ อยู่พุ้น
คุณเด้ แม่นตัวไม้ ไม้กระสะตัวนั้น
ไม้ไผ่แล้วหั่น
เจ็ดแปดรูปครับ มื้อนี้เจ็ดรูปครับ ออกมาทำพระ น้ำตกลานถ้ำพระตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง เออ มื้อนี้พาเอฟซีญาติโยมออกมาวัดป่าครับ ตอนเช้าครับ มาฉันข้าวอยู่วัดป่าครับ แต่ว่าญาติโยมบ่ทันมาอยู่ ย่านโยมตั๋วพระบ่จักบ่ ท้องแห้งกะคักมื้อนี้ บ่เห็นไผออกมาเลยนี่ 7 โมงแล้ว น้ำตกเสาไหลเลยตินั่นน่ะ
โอ้ย พอจะรอดจะรอดนะ บ่มีน้ำนะ
บ่
ไป พ่อใหญ่ทา เฮาไปหาหน่อไม้ ไปเอาไปต้ม
หน่อไม้สิได้ คนเลาะหรือว่านี่บ่มี บ่มี
หน่อไม้โจด หน่อไม้โจด
เออ คันมาโจดนั่นมีอยู่
หน่อไม้โจด หน่อไม้โจด
มันบ่แม่นหน่อไม้โจด อันนี้หน่อไม้ไร่
โอ้ เป็นคักเลยครูประเทศนี่ครูบุตร
ฮะ
ขึ้นคู่มือได้พ่อใหญ่ทา
คักนะประเทศนี่
แต่งมันเป็นแปน นั่งเล่นนั่งหัวได้
โอ้ คือใบส้มป่อยแท้วะเนาะ
มันใบส้มป่อย
ส้มป่อยเนาะ น้ำบ่มี
โอ้ หน่อไม้พี่เด้ ไม้ตอกเข่าพ่อใหญ่ทา
ดำแดง
ถ้ามันคือให้มันแปนนี่งามนะตัวนี้เนาะ จะว่าอยู่บ่ ให้มันแนมเห็นน้ำเลยนี่ เห็นหัวเลยนี่
แม่นอยู่ดอก
คือมันแปนโลด
แต่งไว้แต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้ขึ้นนี่
คือให้มันแปนวะ
หากแต่ว่าถ้าน้ำมาแล้ว ถ้าบ่มีกอหน่อไม้แต่ขี้ดินไปหมดแล้วแถวนี้ พี้แหล้วมันตีโค้งมาฮอดพี้แหล้ว
หน่อไม้ซ้ายบ่มีต้นหน่อไม้นั้น
โอ้ มันหลายเด้ เดี๋ยวมันกกใหม่มันเริ่มใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่ดิ
เริ่มขึ้นหลายเด้ โอ้โห สังเกตเบิ่งนะ
ไปง่ายดอกลานหิน เป็นหากหญ้าอยู่ไปดักอันซุ่มอันแดง
ย่านแต่ของเครือแม่นบ่ ปู่สาว่าย่านแต่ของเครือว่าซั่น นี่ โอ้
แถวทางเหนือเขาเอิ้นหมากไอ้หมากขี้ก้อง
อันนี้ได้
นี่แหละ ยิงบังโปะ
เฮ็ดบังอันนั้น
เออ ยิงบัง
ใส่หมากติ้วพุ่น
เออ หมากติ้วก็ยิง แต่ส่วนมากเล่นแต่หมากนี่ยิงกันนาน หมากที่เห็นเสียงดังคือหยังดีดังป้องป้องป้องปดคุณเด้อ เวลาใส่
บางเขาดีเด้ นกหนู
พี่ย่างมาพี่ พี่ ทางย่างนะปู่
ที่ควรที่พานเป็นหลังยังน้อย
ที่มีหมากจะอยู่หก
เนาะครับ มื้อนี้ถ้ำพระครับ เลาะเบิ่งถ้ำพระครับ มื้อนี้ น้ำตกลานถ้ำพระ ถ้ำพระก็มีหลายหม่องเด้อครับเด้อ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสถานที่น้ำตกลานถ้ำพระครับ ชื่อเพิ่นนะครับ น่ะ
เขามโนรมนั่นก็เอาน้ำไหลได้นั่น ไหลลงมา
อยู่ไสคือกันน้ำตกกูมื้อนี่ เขามีแต่อาศัยน้ำเทิงไหลลงมาน่ะ
เอาน้ำใดได้นั่น
เขาเป่งน้ำลงสระใหญ่อยู่เทิงมาเห็นบ่แถวอันนั้นน้ำตกน่ะ เบิ่งว่าน่ะเห็ดแต่เก่าออกเห็ดแท้แล้วออกแท้
เออ เห็ดปวกนี่ดีตัวทางนี้ตัว
บ่ ถ้าออกนี่ก็ออกอยู่ ผมมาจอบมึงด้วยอยู่ เอาบ่มี
มันออก
แต่เก่ามันแถวนี่แหละเห็ดเนาะ
ดินเบิ่งดินเนี่ยกว่าดินบ่หุ้มบ่หุ้มเนาะ
หักดินน่ะ ดินบ่ซุ่มได้เบิ่งดิน
ดินกระแดงกระด้างเด้ โอ้ พี่น้อง ได้ยินบ่ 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 โอ้โห เสียงน้ำตกครับ เบิ่งน้ำตก เบิ่งน้ำตก น้ำตัวนี้ขาดซื่อๆ แต่ว่าน้ำท่วมนี่ยังอยู่อยู่เนาะ แม่นบ่ ฮ่องน้ำมามันหกครับพี่น้อง มันบ่แปนครับ ไปลงมา
หาหน่อไม้เด้อบ่เดี๋ยวนี้ แล้วเฮือคุพร้อม
คุผ้า สับโปกโลดเนาะปู่
คนมาหาโลด ลงมาเลาะอยู่บ้านนี่บ่มี ฮะ โอ้ย มันขม มันขม มันขมแฮงอีหลอนี่ มันจะแฮงหน่อยมัน
เริ่มเป็นแหนงแล้ว
ขมก็มาสิไปยากต้ม เอาหมากแข้งใส่
น่ะ
มันสิไปขม ผักดอกขี้เหล็กคือกัน
เห็นแล้วนี่
ใส่เบิ่งแน่
บ่เห็นแล้วคนนี่เนาะ
น้ำเดียว
หามึงจะไม่ตอกเข่าแล้วเดี๋ยวนี้
ตอกเข่าสั่งเอาโลด
โอ้ ครับ
เด้อ นี่ดิ ลำนี่ดิ
หลายหนดังเนาะ
แต่ว่าสิดึงลงได้บ่เท่านั้นแหละ
ได้ ดึงมาเลย เดี๋ยวว่าหนึ่งสองว่าตัดไปนำ
โอ้ หินตีนช้างบ่ หรือหินอีหยังเขาเอิ้น
ตีนช้างแล้วนี่
ตีนช้างบ่
โอ้ย
ระวังตอเด้อปู่
บ่ได้นอนสักล่างจะเป็นรูสลดได้ ขยันไข่นะ
น้ำห้วยทมยังอยู่อยู่ น้ำห้วยทมนี่เนาะ
บ่อยู่แล้ว มันไหลอยู่เนาะ
บ่
บ่อยู่นะ ไหลอยู่ บ่ไหลบ่แห้ง
เจ้าหามามือสองมือนี่
โอ้ย เขาหาไปเอาทุกมื้อนะ วานนี่ก็หา มื้อคืนนี่ก็หา เจ้าโซ่แซวเขาหาน่ะ
เป็นหยัง คันเห็นนอนแล้วสักล่าก็สิเข้าไป
เฮ็ดหยัง เฮ็ดดาบบ่
เจ้า
นี่เด้ หน่อหนึ่งนี่ปู่
ใส่
นี่
ใส่เดี๋ยวนี้
นั่น
โอ้ย มันนั่นบ่ไปเอาหน่อ มันไปเอา
หน่อเต้าๆ บ่
เออ มันขึ้นมาแตกมาแต่ง่ามันซื่อดอก มันบ่แม่นหน่อนี่มัน
บ่
มันเป็นหน่อขึ้น หน่อขึ้นมาแต่ดินดอก มันยังอธิตานี่แม่ โอ้ แต่หมอก็ตอบหน่อไม้มันก็ดี
ป่าหน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง แหนงมันน่ะตัว
ก็แหนงมันแหละ ยามนี้บ่มีแหนงมัน แหนงมัน
พุ่นดิ หลายอยู่แหนงมันน่ะ บ่ต้องต้ม ทุบทุบทุบหรือแกงโลด
ได้เดี๋ยวนี้
นั่นดิ บ่อนเขาบ่เอา นี่ดิ แหนงมันตัวนี้ หน่อมันเลยนี่
ใช่
แม่นหมดเลยนะ
โอ้ สองหน่อได้นี่ โอ้ย เอามันหักไว้แล้ว กันหักกันมันก็ได้
มันได้แต่ปลายมันหักนะ
แต่ปลายมันก็บ่เอาเลยเนาะ มันอยู่ต่ำก็ดอก
อันดิ หน่อหนึ่ง นั่น
เห็นบ่ เห็นบ่ สองหน่อนี่ เห็นอยู่ มันต่ำ มันต่ำ
บ่เห็นซ้ำ
ผ้าก็บ่ลงมานำ
บ่ได้เอาผ้าลงมาเนาะ
มันได้แต่ยอดมันได้หั่น มันต่ำแฮงนะ
พอดีแหละนี่
โอ้ย
นี่หน่อหนึ่งนะ เห็นบ่นะ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
นั่นดิ นั่นดิ หักให้แล้วแน่นั่น
ไส
นั่น ยกเข้าไป
โอ้ อยู่ไหนคือบ่
โอ้ย มันนะ เออ แล้วแต่ผู้มัก
หาหน่อมันบ่เดียวกันไว้แล้วหน่อนี่ กายยามเลย
หน่อมันก็พุ้นเด้ ปลายไปสี่กระโดกกระเดอยู่เทิง
ยังว่าแรงๆ มัน
นั่นดิ หน่อมันนี่ เห็นบ่นี่ นี่ หักเอาน่ะ
หน่อใหญ่ ใครเยอะคนหน่อใหญ่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มีแต่
บ้องมันพร้อมเนี่ย
เออ บ้องมันน่ะแซ่บ มันจะเข้า มันอีหยัง เข้าเบื่อ มันจะเข้าไปอยู่นำเมิด สดขึ้นยามมันสวด
โอ้ย ถือเอาก็เต็มกำเหมือนกัน โอ้ย คำนี้คือผ้านี่แน่หนึ่งนี่
แม่นแน่
เด้อ เสียมน้อยมากเลย
มาฮอดจังจ้าแล้ว บ่เลยบ่ได้เอามา
นี่เด้หน่อหนึ่ง กลายไปเพียงปู ปูนี่ ปูนี่ ตาบ่ดี ตาผู้เฒ่า
มาลงข้างล่างก่อนนะ
บ่แม่นดอก เซาะพอได้แกงก็ดอก แกงใส่บักอื้อ ใส่บักอี
ใส่ยอดมัน
แกงใส่บัก แล้วก็บักอันนั้นเด้อ ใส่มันนั่นน่ะ เห็นบ่
แต่ดอกอื้อบ่
บ่แล้ว ดอกอื้อมันหมดแล้ว แมงจะล่อยามนี่ อันเด็ดตัวหนึ่งขาวๆ ลวกก็ลุ่มน่ะ
บ่ได้เอาเสียมมาไปนอน งามเด้
งามแล้วอยู่
เอาบ่ได้เลย
ไปหักจิ้มเอานะ ไปหักนี่นะ
ไม่จิ้มเอาในคนยาทา
พี่เด้ทั้งลุ่มพี่ก็แม่นหมดอะ กองไว้นี่ขึ้นไปเอาเสียมอยู่เทิงนั่น หน้าผาเด้อครับนี่เด้อ หน้าผานี่เขาเจ้าเอิ้นว่าถ้ำพระนี่ครับนี่ ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นถ้ำพระ แต่ก่อนสมัยก่อนสิมีพระไม้เด้ แต่พ่อแต่แม่เฮาพระไม้น้ำห้วยท่มลมพายุมาแล้วมันเสีย พ่อแม่แต่เฮามาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแต่กี้ ว่าอันถ้ำพระ ถ้ำพระนี่ นี่แหละบริเวณถ้ำพระนะครับนี่
งามเนาะน้อง
บัดนี้คณะสงฆ์ คณะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้มาเฮ็ดวัดเฮ็ดวาใส่เป็นอนุรักษ์ไว้ มันดินก็ดินเฮ็ดกินเฮ็ดอยากบ่ได้ครับ มันเป็นพลานหิน เพิ่นก็เลยปล่อยเฮ็ดวัดเฮ็ดวา เฮ็ดบ่อนสร้างบ่อนแปน พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นอยู่ นี่ ญาติโยมเพิ่นมาวัดมาวาก็ได้มีแนวผากแนวต้อนคือกันครับ หน่อไม้หน่อตอกครับ ของผากของต้อนก็หาเอา ถ้าอยากได้ก็หน่อไม้ไร่ครับยามนี้ ของผากของต้อนก็มี ฮากไม้ฮากยา ไผเป็นโรคเป็นภัยมาวัดมาวานี่ก็ได้ฮากไม้ฮากตอกเมือต้มหายครับพี่น้อง หายครับ หากแต่ว่าหายน่ะ คำว่าหายน่ะสิหายไปจากใดก็บ่จัก หากแต่ว่าหายครับ โรคภัยน่ะ หายด้วยทานบ่
มีอยู่หน่อต่ำนึง
ต่ำก็เอาบ่ได้แหละ
เน่าเจ้าว่าดิ
อันใด
เน่า
อันใดเน่า
บ่มีก่อน
มัน
มันเกิดแล้วมันพ้น ขอหาดูหลายกันเลย คนเกิดบ่ทัน
ครับ ที่เฮาเบิ่งเห็นคลิปนะครับ พี่น้องนี่ เขาว่าโสมนี่ โสมป่าครับนี่ หัวมันนี่ หัวเป็นล้านพุ้นเด้อครับนี่ โสมป่านี่ นี่โสมป่า เห็นในคลิปประเทศจีนดอกครับพี่น้อง นี่เพิ่นว่าโสมป่านี่ เพิ่นขายหัวหนึ่งน่ะ หัวเป็นล้านบาทครับนี่ หัวหนึ่ง ถ้าได้หัวหนึ่งเป็นล้านบาท เพราะว่าซุมนี้มันเป็นโสมอายุวัฒนะครับ หมื่นๆ ปีครับพี่น้องนี่ ใบมันก็สิเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อนี่ โสมครับ หมากมันก็สิเป็นแนวนี้ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ฮะ นี่ครับเขาเอิ้นโสมป่าครับ ที่เห็นในคลิปประเทศจีนครับ นี่เพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่ นี่ ใบอันเดียวกันครับ นี่ มื้ออื่น ผมสิขุดเอาอยู่ครับนี่ ไว้ขายครับ หัวมันนั่น เขาขาย เพิ่นรับซื้อเป็นหลาย เป็น 10 ล้านครับ หัวมันนะครับนี่
โอ้ หายากเลยต้นโสมนี่
นี่เขาเอิ้นโสมป่าครับนี่ พี่น้อง ไผมีก็เก็บไว้เด้อครับ พี่น้องเด้อ ถ้าพวกญาติพวกโยม พวกนั้นก็ถ้าดองเหล้าดองยาก็ เพิ่นว่าอายุเพิ่นสิเป็นหมื่นๆ ปีเด้อครับ นี่ โสมนี่ ผมนี่มาขุดเอาอยู่
เอาหัวมันบ่ดอง
แม่นหัวมันครับ ครับ เขาเอิ้นโสมป่านี่ครับ
โอ้ ต้นกระปุกนะ
โอ้
โสมป่า
กำลังเห็นต้นเดียวเด้ออยู่หม่องนี้
นี่นะครับ ต้นหางอีหยังนี่ครับนี่ โอ้ ตดพร้อมบ่ หักหน่อไม้ก็ได้ พ่อใหญ่ท่า โอ้ ไปฮอดพุ้นแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เนาะครับพี่น้อง เบิ่งนี่ ป่าหน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง ไผมาวัดถ้ำพระ น้ำตกลานถ้ำพระก็จะมีธรรมชาติให้ดูเนาะครับพี่น้อง มีธรรมชาติให้เบิ่ง มีของกกของผาก จากวัดจากวา คือหน่อไม้ไร่นี่แหละครับพี่น้อง หน่อไม้ไร่ หน่อไม้กระสะ ไม้ตอกข้าวตอกน้ำ มัดข้าวมัดน้ำ นี่คือน้ำห้วยทมเด้อครับพี่น้องเด้อ มันอยู่แคมห้วยครับ อยู่แคมห้วยทมครับพี่น้อง นี่ น้ำห้วยทมก็สิไหลมาแต่พุ้นแหล้วครับ อำเภอเลิงนกทาพุ้นครับพี่น้อง มาแต่เลิง มาสู่ใส่อำเภอชานุมานเนาะครับพี่น้อง มาสิ้นสุดอยู่ตำบลโคกสารครับ ไหลลงสู่แม่น้ำโขงครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นหน้าผาเด้อครับพี่น้อง ถ้าน้ำลงนี่เป็นหน้าผาเป็นหินนะครับพี่น้อง เป็นหินเป็นถ้ำครับทางในครับ นี่คือน้ำห้วยทมครับพี่น้อง น้ำห้วยทม ไหลไกลเนาะครับพี่น้อง มาแต่ภูสาดอกบัว มาแต่พุ้นละครับพี่น้อง อำเภอเลิง อำเภอพุ้นละครับพี่น้อง ไหลสู่อำเภอเลิง เข้าเขตอำเภอดอนตาลเล็กๆ น้อยๆ ครับพี่น้อง แล้วก็เข้าสู่อำเภอชานุมาน ไหลมาเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ไหลลงสู่แม่น้ำโขง เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องญาท่านพาเลาะเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าผาเล็กๆ ครับพี่น้อง จุดชมวิว จุดเช็คอินชมวิว สำนักสงฆ์น้ำตกลานถ้ำพระครับ แนมไปทางพังห้วย ห้วยทมทางพุ้นก็สิเป็นพื้นที่ของตำบลโคกกงครับพี่น้อง พังห้วยทางเฮาทางพี้ก็สิเป็นของตำบลโคกสารครับพี่น้อง นี่จุดชมวิวเด้อครับ ผู้เป็นหน้าผาอยู่ลุ่มครับพี่น้อง นี่ แลนด์มาร์ค จุดชมวิว น้ำตก ที่พักสงฆ์น้ำตกลานถ้ำพระครับพี่น้อง ญาติโยมเพิ่นกำลังลงมาครับพี่น้อง
เขาฝาก ฝากจ้ะ ไปเป็นปีได้ มันขาดพวกนี้ พวกกล้วยน้ำว้านะ เขาฝาก ฝากจ้าง ผมฝากกัน โอ้ย
โบราณ
ฝากจ้างเขา พวกกล้วยน้ำว้าแล้วก็ป้า อาจารย์จืด อาจารย์ผมฝาก สองสามคนละบาท
บ่ บ่ได้หลายเติบเด้นี่ ว่า 16 อีกเนาะ
เต็ม
เรื่องของไงอยู่เด้อ
หามือ
ยังว่า ยังว่าแล้ว ยังว่าระดมคนมาเด้อ หินก็มีทรายก็มี
เพราะมันมีหินมีทราย
แม่นตัว
ได้ลามมาอยู่ดอกน้อย หลายเติบอยู่ดอก
ว่าหลายเติบ